สวัสดีจ้ามื้อนี้น้องสิมาแกงเปอะอ่ายอดบักพร้าวอ่อนเด้อจ้ะนี่ ยอดบักพร้าวอ่อนเด้อจ้ะนี่ เต็มถาดเลยจ้ะนี่ยอดบักพร้าวอ่อนเด้อจ้ะบ่แม่นหน่อไม้เด้อนี่ยอดบักพร้าวจ้ะ สิมาแกงเปอะจ้ะมื้อนี้ เครื่องแกงจ้ะ นี่ก็ตำเรียบร้อยนะจ้ะเนาะบ่ได้ตำให้เบิ่งเนาะ ข้าวเบือจ้ะ ข้าวเบือน้องก็บ่ได้ตำให้เบิ่งจ้ะ ก็มีปรุงรสจ้ะก็ชูรสนี่นะจ้ะรสดีเฮาได้เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็มีปลาร้านี่จ้ะต้มแล้วจ้ะปลาร้านัวต้มแล้วเนาะจ้ะเนาะขาดบ่ได้ พริกนี่ลูกโดดแล้วก็แล้วแต่ใส่เนาะน้องก็สิใส่ แล้วก็มีเห็ดนี่จ้ะเห็ดนางฟ้าแล้วก็ฟักทอง ผักอีตู่ก็งามมื้อซื้อมาก็งามอยู่จ้ะ <laughs> มันอยู่ในตู้เย็นเนาะมันก็สลบนิดนึงแล้วก็มี ไอ้
โสม
ชะอมจ้ะ แกงแซ่บๆเนาะจ้ะเนาะ บังเอิญเพิ่นเอามาขายให้ก็บ่แพงก็เลยจักบาทก็พี่
ห้าสิบบาท
ห้าสิบบาทอันบักใหญ่หนึ่ง
ยังเหลืออยู่เด้ยังเหลืออีกอยู่เด้
ยังเหลืออีกไว้เฮ็ดเมนูอื่นอยู่เนาะจ้ะเนาะ
ยอดมะพร้าวอ่อนน้ำหอมยอดมะพร้าวน้ำหอมเลย
จ้ะนี่จ้ะ เดี๋ยวก็สิมาแกงกันเนาะจ้ะเนาะ เทน้ำปลาร้าลงกันจ้ะอืม จ้ะ บ้านน้องนะจ๊ะก็สิเฮ็ดง่ายๆบ้านๆเนาะจ้ะเนาะนี่ก็สิลงก่อนแล้วเนาะจ้ะเนาะ
เอาเสียดาย
<laughs> จ้ะ เฮ็ดง่ายๆบ้านๆ
เครื่อง
จ้ะลงเลยจ้ะ เดี๋ยวเราลงไปเลยจ้ะ พริกตำจ้ะ
อ้าวเสียดายเด้อครับเด้อ ติดถ้วย
เดี๋ยวข้าวเบือใส่ที่หลังกันเลยจ้ะเดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อนะจ๊ะเนาะ เอาใส่เลยกันเลยเดี๋ยวน้ำร้อนลวกๆข้นๆแน่เนาะจ้ะเนาะ จะเอาน้ำละลายก่อนเด้อจ้ะเดี๋ยวนี้ละลายก่อนจ้ะ กระสันมันสิเป็นก้อนนะจ๊ะเนาะ บางคนเพิ่นกะ ปั่นใส่กับน้ำใบยะนางนะจ๊ะเนาะ จ้ะเอาลงเลยจ้ะเทลงเลยจ้ะ
เอาคือ
เออเอาเทลงไปเลยจ้ะน้ำมองแสบมันจ้ะ คนแน่จ้ะคนเดี๋ยวมันจะติดก้นหม้อจ้ะ
แซ่บคือเก่า
เพราะว่าข้าวเบือมันสิติดก้นหม้อนะจ๊ะนี่น้องก็ปรุงก่อนนะจ๊ะเนาะน้องจังสิใส่ยอดบักพร้าวอ่อนนะจ๊ะ ยอดบักพร้าวก็ลงเลยจ้ะ ง่ายๆรวบรัดตัดตอนนะจ๊ะเนาะ <laughs> เฮ็ดแบบบ้านๆนี่แหละจ้ะบ่ได้พิถีพิถันนะจ๊ะเนาะ
อ้าวโอ้โห โกโก้เลยค่อยๆเด้อเดี๋ยวสิ เดี๋ยวมันสิกระเด็น หลายเลย
ใส่มือได้จ้ะเฮ็ดกินเอง <laughs> ขออนุญาตใส่มือเนาะ
อุ้ยล่วงจนได้มันบ่
แล่นออกจนได้เนาะ <laughs>
อ้าว ล้างก่อน
บ่ได้สกปรกนี่จ้ะเพราะเตาแก๊สเราเฮ็ดความสะอาดเด้อ คนเลยจ้ะเดี๋ยวข้าวเบื่อสิติดก้นนะจ๊ะเนาะ
อันนี้ถือกับชาวบ้านเด้อบ่แม่นบ่แม่นตลาดเด้อครับ
ชาวบ้านเพิ่นเอามาขายก็เลยซอยเพิ่นซื้อเนาะจ้ะห้าสิบบาทก็ได้ตั้งหลาย เหลือในตู้เย็นอีกเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ ก็สิแกงแบบสไตล์บ้านน้องนะจ๊ะเนาะจ้ะ สูตรไผสูตรมันเนาะจ้ะเนาะมักไผมักมันจ้ะเฮ็ดไปโลด <laughs> แซ่บคือเก่าจ้ะ นี่จ้ะ ที่ให้พี่นิกรเป็นคนเดี๋ยวข้าวเบื่อมันสิติดก้นเนาะจ้ะเนาะ เพราะน้องบ่มักเอาปั่นพร้อมใบยะนางจ้ะ อันปั่นจั่งซั้นมันก็สิบ่ได้กากมันจ้ะมันก็สิได้แต่น้ำมัน ใส่กากมันมันก็แซ่บไปอย่างหนึ่งเนาะจ้ะเนาะ จ้ะ เดี๋ยวมา ใส่ฟักทองกันนะจ้ะกับเห็ดนางฟ้าเนาะจ้ะเนาะ
ขออนุญาตใส่มือ
ไอ้น้ำเป็นฟองน้องบ่ตักเด้อจ้ะน้ำนัวมันเนาะจ้ะเนาะ <laughs> มันเป็นใบยานางมันก็สิขึ้นฟองจั่งซี้เนาะจ้ะเนาะกับข้าวเบื่อก็สิลักษณะนี้เลยจ้ะ ก็เอิ้นน้ำนัวมันจ้ะ <laughs> เต็มหม้ออะญะเลยจ้ะ <laughs> ไปกินกับบ้านน้องนะจ้ะเด้อจ้ะ ถ้าอันเฮ็ดหยังอันเว้าหยังผิดพลาดไปก็ต้องขอโทษขออภัยเนาะจ้ะเนาะ <laughs> ก็จั่งซี้ล่ะน้องกับพี่นิกรก็เฮ็ดกันก็ยังยังอยู่ซี้ล่ะจ้ะ คลิปบ้านๆกับข้าวบ้านๆเนาะจ้ะเนาะ
ปิดฝาไว้จักหน่อย
เดี๋ยวให้อัน
มันระบุ
ฟักทองสุกจักหน่อยหนึ่งแล้วก็ค่อยมาใส่ไอ้ผักอีตู่เนาะจ้ะ กะใบแมงลักเราเนี่ยเนาะจ้ะเนาะภาษาอีสานกับผักอีตู่จ้ะ <laughs> กับไอ้ชะอมเนาะจ้ะเนาะ มาเด้อแซ่บๆจ้ะเดือดบุกบักบุกบักหอมคักหอมปลาแดกนัวเนาะจ้ะเนาะ <laughs> นี่จ้ะใกล้สิสุกแล้วจ้ะใกล้สิได้ที่แล้ว แซ่บๆนำกันเด้อจ้ะเด้อ แกงอันเปอะยอดบักพร้าวอ่อนนะจ๊ะน้ำใบย่านางข้นๆนะจินี่แหม
ยอดมะพร้าวน้ำหอมอีกต่างหาก
ยอดมันหวานหวานนะจ๊ะเนาะ จ้ะก็สุกแล้วเนาะจ้ะเฮามาใส่ผักอีตูกันจ้ะกับชะอมมีหน่อยนึงจ้ะ ชะอมมันสิหนาแล้วมันก็เริ่มสิแพงเนาะจ้ะเนาะ
เก็บมา
จ้ะ ค่ะเบิ่งแล้วถูกใจน้องก็ฝากกันเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องแหน่เด้อจ้าเด้อเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้ะ ขอบคุณเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ขอบคุณ เพื่อนๆทั่วโลกที่เขามาติดตามรับชมเนาะจ้าเนาะที่เขามาให้กำลังใจขอบคุณคอมเมนต์ดีๆเนาะจ้าเนาะ ประสันกะพ้อกันคลิปหน้าคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะ ขอให้ทุกบ้านคลิปปังๆมีสุขภาพแข็งแรงเด้อจ้าเด้อเอาถ้วยมาตักเสิร์ฟเด้อจ้าปิดไฟเนาะจ้าเนาะ <laughs> ถ้วยนะ